เพจกองทัพลาวท้าให้ปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวเลย ไม่ได้ง้อประเทศไทย แล้วคนลาวทำงานที่ประเทศไทยนี่จะกินอยู่ยังไง ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มทั้งเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณแปดโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามากับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องขออนุญาตเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องว่าสัญญาณมันชัดเจนบ่พี่น้อง ตอนนี้อยู่หลังบ้านนะครับ พี่น้องขออนุญาตเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องเข้าเข้ามานำนะครับ วันนี้ครับพี่น้องสิมานำเสนอประเด็นเรื่องหนึ่งนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็มีการโพสต์ลงเมื่อบ่ถึงสิบนาทีที่แล้วนะครับ เพจกองทัพลาว เขามีการโพสต์คลิปลงนะครับ เกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันจากประเทศจีนนะฮะแล้วก็ประเด็นนี้ก็คือว่าทำไมถึงหยิบมานำเสนอ ก็มีการแซะพูดถึงประเทศไทยโดยส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือเพจกองทัพลาวนะฮะเบื้องต้นนะครับขอให้ เอฟ ซี เนี่ยไปฟังคลิปก่อนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่ามีความคิดเห็นยังไงสำหรับเพจกองทัพลาวนะฮะเดี๋ยวไปฟังกันนะครับทุกคน
ดໃຫ້ສູງຂຶ້ນເພື່ອກິນກຳໄລ ຕາມແຜນການທຳລາຍເສດຖະກິດຂອງລາວ ແລະການສົ່ງອອກຂອງສະຫຍາມຜ່ານລາວໄປປະເທດທີສາມກໍໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຢ່າງໜັກໜ່ວງ ເຮັດໃຫ້ສື່ມວນຊົນຂອງສະຫຍາມທັງພາກລັດ ແລະກໍສື່ມວນຊົນຂີ້ປະທູທັງຫຼາຍ ອອກມາເຫົ່າຫອນ ວິພາກວິຈານ ວິເຄາະວິໄຈ ປະເທດລາວໄປໃນທາງທີ່ລົບ ໂຄສະນາໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີ ບູລີດ້ອຍຄ່າລາວສາລະພັດ ທັງນາບຂູ່ຕ່າງໆນານາ ເຊັ່ນວ່າ ຈະຕັດການຊື້ໄຟຈາກປະເທດລາວ ບໍ່ໃຫ້ລາວສົ່ງໄຟໄປປະເທດທີສາມຜ່ານປະເທດໄທ ຈະບໍ່ໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວໄທມາທ່ຽວລາວ ຈະບໍ່ຂາຍນ້ຳມັນໃຫ້ລາວ ຈະຈຳກັດການສົ່ງອອກສິນຄ້າອຸປະໂພກບໍລິໂພກຕ່າງໆນານາ ສາລະພັດການນາບຂູ່ ໃນນາມສ່ວນຕົວຂ້າພະເຈົ້າກໍເລີຍຢາກໃຫ້ສະຫຍາມເຮັດແທ້ທຳຈິງ ຢ່າປາກກ້າຂາສັ້ນ ເພາະວ່າໃນໄລຍະຜ່ານມານີ້
นี่แหละครับพี่น้องนี่คือเพจกองทัพลาวที่มักจะโพสต์แซะประเทศไทย แซะเกี่ยวกับเมืองไทยคนไทยตลอดนะครับ อันนี้คือสำหรับเพจนี้ อย่างที่เขาพูดในคลิปนี่แหละครับ ประมาณว่าอยากมาโชว์แสดงให้เห็นนะครับ ว่านี่คือลาวนำเข้าน้ำมันจากประเทศจีน ลาวไม่ได้ง้อไม่ได้พึ่งพาอาศัยประเทศไทยนะ เห็นไหมหลักฐานเนี่ยนำเข้าน้ำมันจากประเทศจีน ที่ผู้สื่อข่าวในประเทศไทยนักวิชาการที่ประเทศไทย พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจในสปป.ลาวนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินกีบอะไรก็แล้วแต่อยู่ในสปป.ลาวเนี่ยไม่ได้หวังดีต่อประเทศลาวนะ ในความคิดเขาเหมือนคนไทยผู้สื่อข่าวไทยเนี่ยพยายามที่จะโจมตีลาว อยากทำร้ายประเทศลาว อันนี้คือในความคิดเขา เขาก็เลยออกมาโพสต์คลิปแบบนี้ไง อ่า แล้วเขามีการท้าด้วยนะ อ่า อย่างที่ในคลิปเขาบอกว่าที่ประเทศไทยไม่อนุญาตนั่นนี่ ท้าให้ปิดด่านด้วยนะครับ เขาท้าให้ปิดด่านเลย ทำสักทีเถอะ คำสองคำก็สยาม คำสองคำก็สยามนะครับ ผมเข้าใจนะครับ ความรู้สึกเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าให้พี่น้องคนไทยเข้าใจนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงเนี่ย จริงๆแล้วข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสปป.ลาว หรือรัฐบาลลาวก็แล้วแต่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย เชื่อไหมครับว่าเขาไม่ได้สนใจนะครับว่าคนลาวทำงานที่ประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ได้สนใจนะครับ ในใจเขาน่ะอยากให้ระเบิดสะพานมิตรภาพไทยลาวด้วยซ้ำเขาไม่ได้ต้องการไม่ได้สนับสนุนให้คนลาวมาทำงานที่ประเทศไทยนะ แต่คนลาวนี่หนีตายข้ามโขงมาก็คือหนีความยากจนไงนะครับ เขาก็บอกแล้วว่าจนก็ต้องอยู่ลาว อย่ามาพึ่งไทย อย่ามาอาศัยประเทศไทย เพราะเขายึดติดกับในอดีตนะครับ เขามองสอนคนในสปป.ลาวว่าคนไทยนิสัยคนไทยเนี่ยคือชอบเอาเปรียบ ชอบดูถูก ชอบเหยียดหยามคนลาว อ่า แล้วก็ประเทศไทยนี่ให้ฐานทัพอเมริกาสมัยสงครามอินโดจีน ไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามที่เขมรที่ลาว อันนี้คือเขาสอนกันมาแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คนลาวที่เกิดรุ่นหลังเนี่ยหลังปฏิวัติยึดอำนาจ อ่า ถูกเสี่ยมสอนในแบบนี้ มันก็เลยมองคนไทยไม่ใช่มิตร ไม่ใช่ญาติพี่น้องนะครับ แต่ผมแจ้ง เอฟ ซี นะครับว่าสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ไม่โลกสวยที่เป็น เอฟ ซี ผมเท่านั้นนะครับ ถ้า เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่ หรือไม่รู้จักเทพโยนะครับ เลื่อนผ่านได้นะ ผมนำเสนอคือโจมตีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ผมไม่ชอบรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว แล้วผมไม่ชอบคนลาวบางกลุ่ม ที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าทุกวันนี้เราพึ่งพาประเทศไทยแทบทุกด้าน อ่า ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้พึ่งพาไทยนะ ทุกวันนี้หนี้สินเป็นหนี้ประเทศไทยเนี่ย หลักฐานก็มี พึ่งพาประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน ทุกวันนี้ผมเนี่ย มีความสุขคืออะไรรู้ไหม บรรดาพวกที่ทำคลิปหมายถึงว่าข้าราชการนะ ที่ชอบไปพิมพ์ไปเขียนตามสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก อะไรก็แล้วแต่หรือออกมาเป็นคลิปนะ แม้กระทั่งเพจกองทัพลาวก็แล้วแต่นะครับทุกคนชีวิตมันน่าสงสารคืออะไรรู้ไหม ไม่กล้าโผล่หน้า ออกมาเป็นคลิป ทำไมไม่ภูมิใจตัวเองสนับสนุนรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวสนับสนุนผู้นำตัวเองแต่ไม่กล้าเปิดหน้าออกมานั่งพูดว่ากูไม่เอาประเทศไทยกูไม่ชอบประเทศไทยนั่นนี่ออกมาพูดสิถูกต้องไหม ทำไมต้องไปแอบแอบหลบหลบซ่อนซ่อนคืออย่างครับพี่น้อง ผมไม่เข้าใจนะครับอันนี้คือชีวิตมันน่าสงสารนะ ถ้าพูดถ้าพูดหยาบก็คือเหมือนเห่าอ่ะคุณไม่กล้าเปิดเผยหน้าออกมาพูดไง เพราะว่าคือคุณสู้โลกโซเชียลในประเทศไทยไม่ไหวไง นะครับไอ้พวกที่ปากดีๆอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเห็นไหม ตัวสองตัวสามตัวที่ออกมานั่งพูดเนี่ยผมถามหน่อยว่า ภาษาการพูดเอาบอกตรงๆเนาะพี่น้องครับ บอกภาษาลาวก็ยังฟังบ่หูเรื่องเลย คือฟังก็รู้เลยว่าไม่ใช่พวกลาวลุ่มลาวลุ่มก็คือลาวส่วนใหญ่ในสังคมลาวไง ฟังภาษาสำเนียงการพูดก็รู้แล้วครับว่า อาจจะเพิ่งได้บัตรประชาชนลาวไม่กี่ปีนี่มั้ง เหมือนเพิ่งลงจากเขามานะ อยู่ที่บ้านไม่รู้กันดารมีไฟฟ้าหรือเปล่านะครับก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในเวียงจันทน์นะครับเอาผมพูดตรงๆนะ เพราะเพราะฉะนั้นคือเวลา เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าเทพโยเขาคนนี้คนนี้คนนี้พูดถึงผมน่ะจะให้ผมไปนำเสนอเขาได้ยังไงครับ เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรเขาไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรดีเลย นะครับเออถ้าเขามีสร้อยมีแหวนเต็มคอดูมีบ้านหรู background ที่ดีพอใช่ไหมมันก็น่าเอามานำเสนอ แต่ เอฟ ซี นี่ก็ส่งข้อมูลมาเทพโยนำเสนอหน่อยนะครับผมดูแล้วครับ เงินไม่รู้ถึง สามพัน หรือเปล่าเงินเดือนนะครับผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงดี ผมก็เลยนำเสนอแต่โจมตีรัฐบาลเจ้าหน้าที่ลาวไปดูโปรไฟล์มียศมีดาวหน่อย ผมก็ได้ ยอดวิวคนสนใจนั่นคือเป็นคนที่ดูมีความน่าเชื่อถือหน่อยใช่ไหม ประเภทอย่างนี้เงินเดือนสามคนรวมกันเนี่ย ไม่รู้ว่า เอาไงพี่น้อง ค่าอาหารหมาในประเทศไทยยังแพงกว่านะครับ อันนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านสบายดี สวัสดีครับ